อ่ะ สวัสดีครับวัยรุ่นไฟกันล้ม ใส่ได้นะครับไฟกันล้มไฟกันล้มไฟกันล้มใส่ได้ใส่ได้แต่ต้องมาไล่ระบบอ่าต่อสายเดินสายไล่ระบบ วางระบบกันใหม่ ใส่แล้วก็มันก็อยู่กันล้มซ้ายขวาแบบนี้แบบที่เห็นในรูปเปิดมาก็เปิดสวิตช์จะเป็นไฟหรี่ อ่าไฟหรี่ก็ติดซ้ายขวาเลย อ่าตัวนี้เป็นสาม step อ่าเลี้ยวขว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 า เลี้ยวซ้าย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  อ่า พามาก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  ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ อ่าเวลาออกทริปช่วยได้นะเวลาออกทริปเนี่ยไปเลยเปิด โอ้ขี่พิ้วๆเลยไม่ต้องกลัวใครชน อ่าพอเราปิดสวิตช์ตัวนี้ ก็จะเป็นไฟหรี่ปกติ หรือปิดไฟหรี่ไม่ใช้ก็ได้ก็มีแต่ ใส่อ่าต่อตัวนี้แล้วต่อชุดนี้ก็จะต้องใช้สวิตช์เพิ่มสองตัวก็คือ สวิตช์เปิดไฟหรี่ตัวนี้หนึ่งหนึ่งตัวแล้วก็สวิตช์ เปิดไฟฉุกเฉินหนึ่งอันพอไฟเลี้ยวมันก็จะเปิดติดพร้อมไฟเลี้ยวซ้ายขวา แบบนี้นะครับวัยรุ่น แจ๋ว